อันนี้ใส่อะไรไปบ้างละ
มีพริกป่นน้ำตาลน้ำปลา
อ่า
เดี๋ยวก็ใช้มะนาวนะ
อืมมะนาวผิวดีนะเนี่ย
อืม
ของพี่เป็นสนิมหมดเลย ไม่โดนแดดไงแล้วก็ไม่ได้แต่งกิ่งไม่ได้แต่งโคนมาแต่น้ำยังใช้ได้อยู่
อืมน้ำโนดีนะน้ำ
อืม
มะนาวมันเนี่ย
อืม
พี่ดาวมาปะ
อะ
พี่ดาวมาปะ
ไม่ไม่ได้มา
พี่ดาวไม่ได้มาหรอ
อ่า
น้ำปลาน้ำปลา
ปลาร้า ใส่ปลาร้าเหรอพวกพวก
ฮะ
อ๋อน้ำปลาใช่ไหม
อ๋อ
อืม
พริกเราไม่มีเลยอ่ะ
ฮะ อยู่ข้างนอกเปล่าลูก
ไม่อยู่
เหรอไม่เห็นค่ะไม่เห็น นี่ อ๋อ โอ้โหชัดเจนไหม
อืม
นี่ใส่ประมาณกี่ลูกเอ่ย
โอ้สามสี่ลูกนะพี่
อ่าสามสี่ลูกเนาะ
หมดแน่แหละ
เออ
ต้มยำเยอะ
อืม นี่พ่อครัวหัวป่าเราคนนี้ นี่ การการันตีความอร่อยครับสำหรับ ทำกับข้าวต้องมีเหงื่อนิดนึง
ได้
<laughs> เดี๋ยวให้เชฟนะครับกิน น้ำเก๊กฮวยสักหน่อยเนาะ เหงื่อแตกเลย <laughs> อากาศร้อน ยำกบไม่ได้กินนานแล้วนะครับ
อ๋อ
อืม
ยำ
นี่โอ้
ชิมก่อน อืม
มะนาวน่าจะพอดีแล้วมั้ง
อืม
พอดีไหม อ๋อใส่มะนาวไปด้วยนี่มันจะได้หอมๆใช่ไหม
ใช่
อืม เอาเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนอ่าเอา เออเก๊กฮวยก่อนอืม ชื่นใจหน่อย
นี่ขาดไม่ได้
อ่า อืม อ่าตามด้วย อ่าตะไคร้อืม
เครื่องแน่น
กลิ่น เออกลิ่นเริ่มมาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว
ใส่มะนาว
อืม
เสียงมาแล้วป้าเปิ้ลอ่ะ
อืม อืม ดูท่าการคนครับอืม
ชิมนี่พี่พงษ์
อืม อืม อร่อยอืมเยี่ยมเลย นี่ต้องใส่ข้าวคั่วไหมหรือไม่ต้อง
ลองลอง
อืมนี่ได้เลยใช่ไหม อืมอร่อยอร่อย
ตัดน้ำปลาหน่อยไหม
อืม
ตัดน้ำปลาหน่อยไหม
นิดนึงก็ได้เพราะว่าสำหรับพี่ว่าโอเคละอืม
ดีแล้วนะ
นะ เอาแล้วนู่นไม่ใส่เหรอหรือว่ายังไงไอ้นู่นอะไรเนี่ย
มันเยอะไปมันจะไม่พอเครื่องเดี๋ยวเอาไว้ทำ
อ๋อ เออเออโอเค
เสร็จแล้ว
อ่าอ่าเสร็จเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมร้านดีกว่าเราสองคน
จาน หืม เอางั้นเลยพี่
อืม ก็อ่ะเปิดสองอาทิตย์วันหนึ่ง <laughs> ดีไหม
สองอาทิตย์วันหนึ่งไง
เออ
ขาดน้ำพริกเผาเนี่ย
อืม อ๋อสูตรต้องมีน้ำพริกเผาด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
เหลือไว้ใครไหมเนี่ย เหลือไว้ไม่ให้ไม่อะไร
เออเออ ติด
ก็อมอย่างนั้นนะพี่อมมันน้ำไม่เยอะไง
อืม โอเค
มีถั่วแห้งนะ
อืม มันต้องมีถั่วด้วยเนาะใช่ไหมเพิ่ม
ถั่วโรยหน้านะอืม
ถั่วลิสงนะ
อืม
แจ่วพริกแห้งนะ
เออ
ถั่วลิสงโรยอ่ะ
อืม
เออ นี่ครับ
ไปเลย
ยำกบภูภูเขาไฟนี่
ไป เดี๋ยวพี่เปิ้ลมาได้เก็บปากกันเลยพี่พงษ์
เออเออเดี๋ยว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 พี่กันดิ ไปเอกเอกยกไปเลย ไปเอาเอาจานเอาอะไรไปด้วยเลย